ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขแนวทางแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางของแม่เพชรเที่ยวที่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเที่ยวที่แล้วเข้าไปที่150ตรงๆเลยนะคะแล้วก็ตัวรูดตัววิ่งเข้าทั้งสองตัวทั้ง1ทั้ง0แต่ว่าจับคู่สองตัวนี่บ่เข้าแต่ว่ามาเข้าตัวเลขสามตัวผู้ใดที่ติดตามแม่เพชรเป็นแฟนค่ะแม่เพชรก็ขอแสดงความดีใจนำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้มาฮอดบ้านแม่เพชรแล้วนะคะเอาพบเจอกับแม่เพชรเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะแม่เพชรคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ไปได้เนี่ยเนาะ <laughs> ดีใจเลขสามตัวเจ้าของบ่ถือหลายก็สร้างเถอะก็จะดีใจว่าตั้งแต่ FC ได้
เออว่าแต่ FC ได้เนาะ
เออ เพราะว่ามันก็เข้ามาตั้งแต่งวด075พุ่นละแต่กี้เฮ็ดบ่ทันเป็นมันบ่ทันได้รู้จักสูตร
จ้า
เออ เพราะว่าเลขออกอัน005ปั๊บก็เลยมาเฮ็ดโอ้มันละเข้าดีดีแม่แต่ว่าส่วนมากมันจะเข้านี่15งวดนี่เฮาก็ติดเข้ารอบที่สอง
อื
เลขสูตรนี่ก็สำหรับวันพุธ
ม
แต่ว่าจะส่วนมากมันจะเข้าวันศุกร์
จ้าจ้า
แต่ว่าก็ยังว่ามั่นใจวันศุกร์ล้านเปอร์เซ็นต์กับวันจันทร์มันเข้ายาก
อืมแต่ก็ยัง
มันบังเอิญเข้า
คันเข้าสามตัวเลยเนาะแม่เพชรเนาะ
เออ อันคอเลขเมื่อวานเนี่ยมื้อนั้นมื้อคันมันออกคือเก่านั่นสูตรนั่นแม่เพชรเกียงได้ถ้าก่อนออกหรือหลังออกก็สร้าง
อืม
สิเกียงได้075เลขล่าง40เด้
อืม
ก่อนออกหรือหลังออกก็สิได้จังซี่แต่ว่าเฮาบ่รู้ว่ามันสิออกสูตรนี้
อืม
เออพ่อเลยว่าเอาถ้าออกแบบ075นี่ก็เลยเด็ดไปเลยนี่041 014เมื่อคืนนี่
อืม
บาทที่นี่ก็เลยว่าเอ้า041เนี่ยเที่ยมันเป็น051ซื่อๆเด้
อืม
ก็เลยขึ้นเจ้าของเลยขึ้นบาทเจ้าของเขียนไว้น่ะ150ก็บ่ซื้อเด้
อืม เด้อ
<laughs> เออบ่ซื้อไปซื้อ051
บัดบอก FC มันว่าระวังซุ่มนี่เด้อตีสูตรตลอดปีติ
เจ้าของเขียนแล้วลงสิซื้อแล้วสิส่งแล้ว
โอ
เอากันห้น้ามาสิโอ้มันเทียบบ่ถือมันถือมันเงินมันบ่ถือเก็บเสียดายเงินนะ
เออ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 
เออ ก็เลยรูดหนึ่งไปล่ะก็รูดศูนย์ก็เขียนไว้ก็บ่ส่งคือเลยเอาแขน
เออ เอาแขน
051 041เนี่ย
เออ
เออว่าซั่นก็เลยรูดหนึ่งก็เลย้ได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่ค่ะ
โอ จ้าจ้า
เออก็ได้เลขโตดน้ำแน่ก็
เออ
พอได้อยากได้กินอยู่ได้คันคือบ่ขึ้นอยากให้ถือคือบ่ขึ้น
<laughs>
มันเจ้าของบ่ซื้อก็สร้างเพราะว่าซั่นมันก็เลขหน่อยตัวอุบาท
จ้า อืมหน่อยโตแม่นอีหลี
ที่จริงเจนางเราสิเขียนไปหมดนี่เอาให้เพิ่นเบิ่งนี่เพิ่นสิเขียนไปหมดมันมี8ตัวนี่
อืม จ้าจ้า
เจนางสิเขียนไปหมดล่ะก็เลยว่าโอ้ยอย่าไปหมดมันคะกันแล้วมันสลับกันแล้วอัดเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวเที่ยวนี้สิเขียนไปเบิดอยู่
ฮะ
เที่ยวนี้จังสิเขียนไปเบิด
เขียนไปหมดเขียนไปหมดโลดติ
จ้าจ้าเที่ยวนี้จังสิเขียนไปเบิดจ้า
เขียนไว้ตัวละบาทก็ได้ แต่ว่าเลขชุดนี้บ่ มันจะเน้นตัวนี้ได้นี่เพราะว่าเลขเก่งไหมเขาต้องเอาเก่งเก่าเก่งใหม่ใส่น้ำ นี่เก่งใหม่นี่มันได้นี่ถ้าว่าคือเมื่อคืนนี่ไม่ต้องซื้อตัวอื่นเลย
เดี๋ยวสิเขียนใส่สมุดเลยจ้ะเดี๋ยวสิเขียนเลย
701 เลขล่าง 77 กันว่าคือเมื่อคืนนี่เออ
จ้าจ้า
701เลขล่าง 77สิเว้า
เอาท่านผู้ชมค่ะ บ่อนมาเทละเล็กเทละหน่อยได้ไหมเพชร
กันเลย เออ บ่อนไปจังซั่นละบ่อนตำหน้าตำหลังไป
เออบ่อน
<laughs> มันก็
<laughs> ตำถือกะไข่อยู่
อ้าวมันก็มีผิดมีถูก
เออ เอาวิ่งลูดตัวใดแม่เพชรขา
ตามเบิ่งนี่ในเน้นหนึ่งนะ
อืม
มันจะมีหนึ่งมีเจ็ด
อืม
มีหนึ่งกับเจ็ดร่องศูนย์ไว้ซะเป็นหยัง
วิ่งลูด1กับ7 ร่อง 0เนาะ
เพราะว่าเขาก็ มักที่สุดคือ701เลขล่าง 77นะ
โอ้ร่อง 0
แต่ถ้าตามเฮาถ้าเห็นว่าแต่ละเถี่ยวบ่เคยเอาเลขเป่าไปเด้
อืม
เป่าเลขสูตรเป่านั่นเลขมาตัวเดียวตัวหนึงอันสูตรที่อันเฮ็ดไว้นั่น อันสูตรตัวหนึงแฮงง่ายข้อยก็ปล่อยไปเนี่ยคันบ่เอาหลายหลายสูตรคือเลขมื้อคืนนี่ข้อยสิปล่อย116กับ005 005เด้เกณฑ์นางที่เขียนไปนั่นแหม
อืมอืม
เมื่อวานนี่นี่เจ้าสิเอาสูตรนั่นง่ายๆตัวเดียว
เดี๋ยวเอามามือวันพุธ
สูตรใดก็เอามาหมดติ
วันพุธนี่เอามาเลย
เอาตอนนั้นละเด่นก็มุงเอาตัวนั้นขึ้นวอร์ดก่อน
จ้า ตัวใดก่อน
ตัวนี้ละตัวที่ข่อยว่านี่
เออว่ามาเลย
701 701เลขล่าง77
701เลขล่าง77
119เลขล่าง01
119เลขล่าง01
อันนี้สูตร664เลขล่างอัน36มันจะได้339เลขล่าง83
339เลขล่าง83
094เลขล่าง50
094เลขล่าง50
500เลขล่าง50เอาหมดเท่านี้เด้
500 เลขล่าง50นี่แค่นี้เนาะ
เอา จ้ะมีแค่นี้ละ
จ้ะ เอาชุด3ตัวไม่เพชรไล่มาให้แน่
ชุดที่ชุดนั่นบ่นี่เด้นี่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 
เลข สูตรเลขเลขตลอดปีนะ
เออ057 นี่
ชุดเดี๋ยวไฟชุดตลอดปี
0 057
057
075
075
517
517
571
571
105
105
150ออกแล้วก็เอาเด้เพราะมันออกอีก
150 เออบ่เป็นหยังดอก
107
107เอา
170
107 170
จบแล้วครบแล้ว
แค่นี้เนาะ
ครบแล้ว
อันนี้คือ
อันนี้สูตรตลอดปี
สูตรตลอดปีเด้อพี่น้องค่ะ
เออ ก็ ทิมซื้อทิมไว้ตัวละ2 บาทบ่เสียหลาย
อืม
มันเข้าเรื่อยๆอยู่ค่ะ แต่ที่แทนเน้นๆวันศุกร์ก็จังสิเน้นตัวเดียว
อื
เลขสูตรนี่
ม เอาท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสรุป โอ้ทบทวนตัวเลขก่อนเนาะแม่เพชรเนาะ
อ่า อืม
ตัวเลขแนวทางของแม่เพชรสำหรับมืออื่นนะคะ ลาวพัฒนาวันที่7สิงหาคม2567
เบิ่งมันก่อน
ตัวเลขวิ่งลูดคือ1 7ล่อง 0ชุด3ตัว2ตัวล่าง701
อ่า
77 119
อืม
1 339 83 094 50 500 50นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรนะคะ
แนวทาง
เน้นชุดใดหรือบ่เน้นหรือซ้ำกันเบิด
เน้นบ่เด้มันจะมีนี่ชุดไม่เอี่ยมมองนี่
อันนี้เน้นเนาะ
<coughs> นี่ชุดไม่เอี่ยมมองสูตรเหมือนเมื่อคืนนี่นะ
อันนี้เน้นอันนี้ชุดเน้นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอเค อันนี้ชุดเน้น
ถ้าออกเหมือนเมื่อคืนนี่นะ
จ้า
บาดถ้าออกคือมือที่มันออก664เลขล่าง36นี่นี่
นี่บ่ 119นี่บ่
จ้ะ นี่119เลขล่าง01นี่ละ นี่ละมีเท่านี้ล่ะ
นี่เท่าแค่นี้เนาะ
ก็อันนั้นก็เบิ่งไปแต่มันสิเข้าสูตรใดแต่ว่าเฮาเน้นตัวว่ามันคักๆมันก็บ่ถูกลางเที่ยมันก็ถูกลางเที่ยมันก็บ่ถูก
เอาก็สิมีอยู่ในนี่แหละเนาะ
จ้ะ
อันนี้สูตรตลอดปีค่ะท่านผู้ชมค่ะตลอดปีเลข3ตัว
สูตรตลอดปีจ้ะ เลข3ตัว
มี 057 075 517 571 105 150 107 170จิ้มไว้อย่างละบาท2บาทเนาะแม่เพชรเนาะ
ของลาวพัฒนา จ้ะกินไปโลด
เพราะว่ามันแม่นอยู่นะคะ
มันแม่นอยู่เพราะว่าวันศูนย์มันก็เข้า075เนี่ย เมื่อมันก็เข้า150นี่ นี่เห็นต่อกันเลยเนาะล่ะต่อกันเลยเนาะอุ้ยบ่จักบานมือเลี้ยงมันก็ออก517นั่นน่ะสุกร517นั่น
แม่นแม่นแม่น จ้า
เจ้าเจ็ดเจ้าของจักต้นสุกร517นี่
เอาแม่เพชรจับโซ่สิสรุปเลยเด้
โอ้ยเหมือนยังแต่ก็สิว่ารูด1รูด0
เอาเขียนเลขธนาคารก่อนเดี๋ยว
อันรูด1รูด0กับอัน สิว่าหานำบ่หนอหาว่าหานำแล้วบ่ปาก01ก็ถือคักก็ยังเนาะซั่นดอก
แบ่งปัน น้ำใจ
ก็เลยว่านี่ล่ะ101
หมายเลขยังก็เลยฮะ
413
413
096
096 88เนาะ88
88 88 413 096 88 88
88 88 ธนาคาร กรุงเทพ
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 มั่นใจวันศุกร์นั่นเพราะว่า15งวดแล้วบ่ทันผิดจักเที่ย ขนาดข้อยนักเรียนเลขนี่บ่ยังมีผิด4-5งวด6งวดก็ผิด อันนี้ยังบ่ทันหลุดอยู่ว่ะ ปาทิโทว่ะ
เอาท่านผู้ชมติดตามไว้
ลองเบิ่ง
เอานี่ค่ะท่านผู้ชมคะเลขบัญชีตามนี้นะคะ
ต่อไปนี้มัน สิหลุดบ่ ค่ะ
เดี๋ยวเฝ้าขีดให้เพิ่นก่อน เพื่อสิได้
ผู้ใดถือก็บ่ได้ว่าบ่ถือก็บ่ได้ว่าดอกแล้วแต่น้ำใจ
จ้าแล้วแต่น้ำใจเป็นการต่อบุญกัน
ค่ะ
เป็นการบูชาครูเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมันจังแม่นนะคะถ้ามีบูชาครูมันจังแม่นเอาไปเพชรจับเลยสิสรุปบัดนี้
ค่ะบูชาครู ค่ะ สรุปเลขแนวทาง
เอานี่ค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรนะคะตัวจริงเสียงจริงของแท้นะคะ
ของแท้ของเก่าๆนี่ล่ะหน้าเดิมๆเนี่ย
ของแท้ <laughs> หน้าเดิมๆแม่เพชร ตัวที่แม่เพชรเน้นให้คือ701กับ77ตัวเน้นก็มีสิทธิ์ออกตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์ออกคือกัน
มีสิทธิ์ออกหมด
รองลงมาคือ119กับ01นอกบนนั้นก็เน้นก็ จัดไว้คือกันกับท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าอย่าประมาท339 83ก็สำคัญ 0945050050 ก็สำคัญล่ะค่ะ ข้างเท่านี้ก็สิเป็นเลขชุดสามตัวตลอดปีนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย
แม่นก็ซื้อไปเรื่อยๆ เลขชุดนี้
จ้ะ ขอให้แม่เพชรสุขภาพแข็งแรง ค่ะ โชคหมานร่ำรวยคือกัน ตัวเลขแนวทางขอให้เฮงๆ ปังๆ เข้าสองตัว สามตัว สี่ตัวพร้อม หกตัวพร้อม แฮงดีเนาะแม่เพชรเนาะ
ว้าย งวดนั้น
จ้ะ ขอบพระคุณมากค่ะ แม่เพชรค่ะ
เลขล่าง 50 ค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮงๆ เด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>